สวัสดีทุกท่านนะครับเปิดมายังวะโอเคเปิดแล้วนะครับผมว่าวันนี้เราเป็นของเล่นใหม่ครับ <laughs> โอเคก็ไปกินเล่นเลยโอเคไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผมไปเลย แป๊บดิ <gasps> ลืมไปว่าต้องกด2ลาก่อยโอเคต่อดีกว่าโอเคกดเลข2จิ๊บโอเคจะเสร็จเลยครับผม จิ๊บ เพลงหาย จะใส่เพลงละ สึกเหมือนเงียบเหงา เดดีดัมเด What the ไปต่อ เย่ ถอยไปคนอู้ เอ้า เวน อ๋อ มีสาวแล้วเล่นใหญ่โถ เจ็บ เออ จึ๊บ เพลง จึ๊บ โอ้ยตก ว้าย อ่ะ ซาว มือเผลอกด โอเค This is no way เกือบไปชิต เอายาฮูออกแป๊บนึงนะ รู้สึกเหมือนเสียงนี่จะ เราสักครู่นะ เสียงยาฮู นี่เสียงอะไรวะ โอเค เสียงมันหา จื้อ ไปต่อ 1 2 What What โอเค ชืบ ชืบ ฮึชอบไปเลยกัน คู่ คู่ เต็ดเต็ด โอเคต่อ ชืบโอเคชืบ เหมือนเดิมตรงนี้จะมี ชืบ ต้องมีก๊อกสองดิต้องมีก๊อกสองนั่นแหละ ถึงจะมีอีก มาดีเอ้ยโอ้โห สุดยอด ตรงนี้มีอะไรให้มองไหมนั่นกูว่า โอเคเหยียบได้ นั่น ฮีอุ้ยรอด ได้ไงวะ ไอ้ ลงมาสิหนึ่ง โอเคต่อ ไม่ต้องไปใส่ sound effect แล้ว เงียบกับเสียงเพลง ชิบ ดึง ดึง เจ เจ มันจะมาช้ามันเร็วน่าไปแล้ว โอเค อ่ะตก กูไม่น่าเลย ขอตายซะดีกว่าอย่างเงี้ย จึ๊บ โอเค เออ อ่ะ โอ๊ย เสียงเกมหน่อยดีกว่า อ่ะลืมไปลดไม่ได้ โอเคต่อ ตอนชุดทุยมันต่อนั่นป๋อเอ้ย ใช่วะ ถังแมงอะ ลืม เงียบทำไมวะ เอาดิเอาดิมา ก็สอง ก็สาม โอเค ก็ ปิ้งแล้วก็จะมีอีวาน อีวา จะมีอีวาแคสเกมมีเอ้ย เกือบตก ต่อ เฮียรู้ว่าโดดไม่ขึ้น ทำไมมันโดดไม่ขึ้น ไปต่อ กดจนคอมพังอะ ไปต่อ ต่อวันนี้ไม่ผ่านไม่กลับบ้านนะเว้ยบอกแค่นี้แหละ นี่ก็ไม่ได้เล่นร้านเกมนะเว้ยบอกไว้ก่อนละ ไปต่อ ต่อนัทวุฒิผ่านได้ไงวะ ชีฟ ดึงแล้วก็ดึง เอาดิ อีกรอบเอ้ยครั้งนี้ด้วยวะ ก็สาม ก็สามผ่าน โอเค โอเคต่อไปก็ปึ๊บหลบ เดี๋ยวมันไม่โดนอีกรอบหนึ่ง ทดสอบนะทดสอบ กูจะแค่ทดสอบ ผ่านไงวะเดี๋ยว ก็ในฐานะที่ผ่านตรงยากมากผมก็ ขอใช้สิทธิ์ไปเลยแล้วกัน ยีเดอร์ตรงนี้ก็เราไม่ควรโลภเหรียญแล้วก็ ไปดีกว่า อ๋อถามว่าช่องอื่นเป็นไงอ่ะดู โทรทำไมเนี่ย แฟนใครโทรมา มันเกิดอะไรกันนะ เย็ดเก็บเหรียญผ่านวะ เอ้ยอ๋อ แจ๊บแป๊บ นั่นเหรียญเลยพระอาทิตย์ครับเนี่ย เฮียโล เย้หาแล้ว เฮ้ย เอ้ยเกือบ จึ๊บ จึ๊บ ห่าน จึ๊บ ไปเย้ผ่านแล้ว อ้าวชิบหายแล้วไงล่ะ ลงไหนขึ้นบน เชี่ย อ้าวเฮ้ยยัดโดตัวติดว่ะ ตัวติด ตัวติดอ้าวตัวติดลอยได้ ฮัลโหลนาย ชิป เฮ้ยนายตัวติด ทำฉันสิอ้าว ตึงตึง เช็ดเช็ดดีละ แล้วไงต่อวะเนี่ยอ้าวชิ เอ้ยน้ำ เย่ตัวติดว่ะ เฮ้ย หนึ่ง ค่ะ เฮ้ย ก็ เอ้ย เครียดแทน ต่อ ต่อต่อต่อ รอดได้ไงวะ ไม่รู้อะไปดีกว่า นี่ก็ลงไปแล้วจะเจอ แล้วลงท่อนี้แล้วกัน อ้าวชิบหาย What the fuck อ้าว เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอ้าว อ๋อเย็ดโด ต่อมือต่อมือ ไป เย้พอแล้วไม่เกลียนกันนะ ผมเพิ่งบอกว่าอย่าเกลียนกัน เอ้า มีหนังไงวะ ฮะ แล้ววะ ชิโร่ เอ้ย เอ้ย อะไรวะนะ อะไรวะนะฮะ เยโด นี่อ่ะเดี๋ยว ทำไมมีหลายอัน มันผมเอาสุดท้าย อ่ะค้าง ผ่านไหม เย็ดพาด เย็ด กล่องโชว์ฮะ
오빤 강남스타일.
อะไรวะ ไอ้ เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์ ไอ้ห่านี่มาไม่ดูอะไรเลย อ่ะฮะ แล้วก็ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แล้วนี่ question mark ไปไม่สน แล้วกูจะผ่านยังไงวะ ทางนี้ ใน question mark นี่ก็คือ หลบมา อ๋อมันจะมีมาสองอันโอเค หลบเมฆ หินทะยานบีเอ้ยจะ นี่ หลบไปอุ้ย โอ้โห อ๋อพี่สาวตลอดจิ๊บจิ๊บเย่ เก็บ checkpoint เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เก็บ checkpoint ละ บาย จะเก็บ checkpoint ยังไง แล้วก็จะเก็บ checkpoint ยังไงเนี่ย อ่ะชิบหายโดดไม่ได้ด้วย ยืมเก็บได้แล้วแล้วนี่ตัวอะไรโดด เย่ โค้งโค้ง เย่เก็บเห็ดสีเขียวดีกว่า เห็นม่วงกา โดนทั้งอันเลยทั้งอันเลย โอเคเก็บเพลง เก็บเพลงหยุดเพลงอ่ะไปต่อเฮ้ย ไอ้ต้นไม้เกี้ยวเหรอ เฮ้ยจะ ไม่ได้แอมครับ วิโอ มันจะหลอกนั่นไง กว่าเราจะมีหลอก ก็อย่าโดดสูงปุ๊บนั่นไง ก็บอกว่าอย่าโดดสูง ชิปนั่น นั่น มันจะผ่านยังไง น่ะไปแล้วเย้ มันก็มีชิปตัวโคหัวหน่อยบายผ่าน ข้าม เอ้ยจะ What the spawn Bob กูนี่เครียดแทนมันจริงๆเอ้ย เดี๋ยว รอดยังไงวะ เอ้ยจะลืมโอเค เกียนารีสปาวเกียนารีสปาว อันนี้วะ ยาโอเคเก็บเหรียญ เก็บไปต่อ ลิตเติ้ลสปาวลิตเติ้ลสปาวสปาวดิสปาวสิไปได้แล้วไปต่อโดด บาย เจ็บ บาย บายเนียนแล้วอุ้ย เย็ด รักแท้นั่นเอ้ยเดี๋ยว โช สวัสดีครับ เราจะไปยังไง ไปต่อเดี๋ยวก็เจ็บอ่ะดิทุย เฮ้ยเฮ้ย มึงเล่นเหี้ยอะไรกันครับ อีโถเอ้ย วับวับ โดดผ่านบาย ไงต่อ ฮัลโหลโอเย เราสัญญาว่าเราจะไม่เหยียบหัวนาย ไอ้ เฮ้ย เครียดแทนมันจริงๆ อ่ะไม่มา จึ๊บ จึ๊บสปาดิสปาไอ้ ล่วงเองเฉยเลย มา บาย ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าบายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไม รอใครมาตัดลิปปิ้นล่ะครับสปอนบอบสวัสดีครับ โทสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีปีใหม่แล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะก็ใครซื้อข้าวแข็งแรงแล้วซาวทำไมไม่เข้ากับ ยัดแมน บอลแม่งรวมเตะฝูงกูเลยนะ จบ มาดิ เตรียมโดดรอแล้วเนี่ย ไป ไปบอลบ๊อบ มา ไอ้ยิก ไอ้โท ยังมึงจะใส่หน้ากากเนาะ รวมหนามึงก็มันดีๆอะไรซะหน่อย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยอ้าวแค่นี้นะโอเค นี่นะ อยากจะร้องเป็นเพลง รอด รอดรอด รอบโอรอด รอด อุ๊ย เหมือนกูรู้มาก่อนเลยนะว่าต้องมีอ่ะ เราจะผ่านยังไงตรงเนี้ย อ๋อรู้ละ ฉันคิดว่ารักแท้ ผูกพันเพลงอะไรก็ไม่รู้นะ ร้องไว้ม่วงกันละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ลืม เอ้ย เอ้ยเจ๊แค่ Is it? ฉันคิดว่ารักแท้นั้นคือการตุยตูด สวัสดีครับโทสวัสดีครับ มาเด็ดเลยยอด จึ๊บ โอเค ต่อ จืบ แหลก นั่นไง
มีช้างป่าเข้าไปทำร้ายคนจนกระทั่งบาดเจ็บหรือว่าไปทำร้ายพืชผลทางการเกษตรนะคะ
อึ๊บ
ที่หนึ่งค่ะ
แหลก
อำเภอสนามชัยเขต
แหลกช่วยชีวิต
เนี่ยนะคะก็เป็นอำเภอหนึ่งค่ะที่พบปัญหานี้มากเหมือนกัน
ดึบชักเป้า
คืนเดียวเนี่ยนะคะมีช้างป่าบุกเข้าไปทำลายพืชไร่ของชาวไร่ชาวสวนเนี่ย
โทโรลานิ
ไปติดตามจาก Special
โอเค เอ้ย โดดสูงไปเหรอโอ้ยแล้วมันจะผ่านยังไงอ่ะ แง่ เออ ไปต่อ ไป
รายงานคุณชนิษฐาเมฆ
แค่นี้ยังไม่
อย่าง
เอ้ย
ที่นี่ ช่วงหน้าหนาวเช่นนี้ ช้างป่าออกหากินมากกว่าช่วงปกติ ทีมงานของเราไปสำรวจค้นหาช้างป่า ที่มักออกมาจากเขตป่าเขาจับดาวเขาอ่าววินัยเพื่อเข้าไปหากินพืชและผลผลิต
ไม่มาเหรอ
เป็นประจำ
ช่างมัน
จนกลายเป็นปัญหาระหว่างคนกับช้างมาอย่างยาวนาน ถนนเส้นนี้เป็นเส้น
จิ๊บ
สู่บ้านคลองเตยอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราที่ได้รับความเสียหายอย่าง
เชื่อ เออ ไป
นี้ถึงจะออกหากินค่ะแต่เมื่อวานนี้ก็ มาพอดีมีชาวบ้าน ข้ามถนนเพื่อจะ
เอ้ย ก็ว่า
ช่วงที่จะเป็นช่วงที่
ตบมือตบมือ เย้ ไปต่อ ยืบ
หนี
อีบเย็ด
จึงหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางนี้
แค่มากระโดดแค่เนี้ยแม่งไม่ผ่าน จืบโดด เอ้า อีหนาม เอ้า What the เออ ข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
แต่ช้างฝูงช้างดังกล่าวจึงทำให้ขณะนี้ ไปเดินทางเข้าสู่ชุมชน
ทนไม่ไหวแล้วเลยถ้าเกิดตรงนี้ไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะมีหนามไปเพื่ออะไรอ่ะในเมื่อผ่านยากเนี่ย
46,000
โดด
น้ำคงเติมของกรุงเทพ จากการเข้ามาหากินของ ที่นายนคร
ลงน้ำไม่ได้ ทำไมลงน้ำไม่ได้วะฮะคำถามหน่อยเนี่ยคำถามหนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมี
เออหาแล้วเว้ยฮึบเออ
คุณพิธี จุดแห่ง เมื่อ
นั่นไงโอ้ยจะผ่านอยู่แล้ว
ในเดิมที่
โอ้ยตรงนี้ผ่านยากนะรู้ไหม
มันแย่มากคือไม่มีสีทอง
นี้ สูญเสียที่ดีที่สุด ร่วมมือจาก ใหญ่ชาวบ้านไปเป็นหัวเจ้าหน้าที่ไม่หันเปลี่ยนเป็นหัว เพื่อเป็นทางเลือกป้องกันชุมชน สามเนี่ยนะคะ
เย้ผ่านว่ะเอ้ยเดี๋ยว
การประมงในเรือนะครับ
ขอบคุณพระเจ้า เอา
6 ไร่ ไร่อ้อย687 ไร่ 570 ต้น 286 ต้น มูลค่าความเสียหาย 800 บาทและยังมีผู้สูญหายเสียชีวิต
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ใน
ยก พาย
ที่ตลอดนะคะ มีผู้เศรษฐกิจ
70แล้วตอนเนี้ย มาถึงอายุนะมาถึงการตายเนี่ย ฮึฮึเออ เฮ้ยโย เบบี้อูส
มาสคาร่ารุ่นแบบใหม่ที่ทำให้ขนตายาวจากตรงจากเลือดออกสีดำจากตรงกลางสีขาวต่อขนตา
เบบี้อูส
ถึง 200% มาสคาร่ามิสทีนซูเปอร์โมเดลแค่ว่าใจใครยาวกว่า มิสทีนมาแล้วค่ะ
อืม อืม เออ มา ไปกลัวแล้วเว้ยเย้ ยิดโด เอาก็โดนหลูดิเออไม่โดน เอาแหละเอายิดโด เย้
Father, gentleman.
อ้าวเออเออเออ คราวนี้ไม่กำลังใจโอเคก็สำหรับเกม Cat Mario ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมที่เท่านี้นะครับผม มาเต้นกันดีกว่า
Father, gentleman.
เชอะเชอะ เชอะ
Father, gentleman.
เออ เออ เยอะ จบ